เหรียญสิบบาทที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้คือเหรียญสิบบาทที่ระลึกที่หลายๆคนมี แต่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้ว่าเหรียญของเพื่อนๆที่มีอยู่มีราคาเกินหน้าเหรียญหลายร้อยเท่า ราคาของเหรียญอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนการผลิต แต่จะขึ้นอยู่กับความนิยมและความหายาก และลวดลายของเหรียญนะครับ อันดับที่หนึ่งครั้งหนึ่งเคยขึ้นไปสูงถึง สามพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน มาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึง สาม อันดับเหรียญสิบบาทนิกเกิลที่มีราคาแพง ใครมีเหรียญสิบบาทนิกเกิลท่านพลาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะราคาของเหรียญและอันดับของเหรียญที่ผมเคยจัดอันดับไว้ครั้งหนึ่ง แต่วันนี้มีการอัปเดต และมีขึ้นมีลง จึงอยากให้เพื่อนๆรับฟังและรับชมให้จบคลิปนะครับ สำหรับใครที่มีคอมเมนต์หรือความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ช่องของผมยินดีรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทที่ผมจะมาจัดอันดับในวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าผมจะมาจัด สาม อันดับเหรียญสิบบาทที่ผลิตน้อย แต่ต้องบอกเอาไว้ก่อนว่าเหรียญที่ผลิตน้อยบางทีอาจจะไม่ได้รับความนิยม ราคาก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยสูงนะครับ กลับกันบางเหรียญที่ผลิตเยอะ แต่มีความนิยมก็จะมีราคาที่สูงกว่าเหรียญที่ผลิตน้อยด้วยซ้ำนะครับ สำหรับอันดับที่สามเราไปดูกันเลยนะครับ อันดับที่สามเป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกนิกเกิล คือเหรียญเจ็ดสิบสองปีการสหกรณ์แห่งชาติ เป็นเหรียญสิบบาทนิกเกิลวาระที่ยี่สิบ จัดทำขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ด้านหน้าจะมีพระบรมรูปของรัชกาลที่หก และพระบรมรูปของรัชกาลที่เก้า ส่วนด้านหลังของเหรียญจะมีข้อความว่า เจ็ดสิบสอง ปีสหกรณ์แห่งชาติ ครบ เจ็ดสิบสอง ปีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนี้นะครับ มีจำนวนการผลิตที่สูงถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน เหรียญ มีราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่เหรียญละ สามร้อย บาท สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้มีราคาประเมินเฉพาะกลุ่ม ขึ้นอยู่กับการตกลงของผู้ซื้อและผู้ขายอยู่ที่เหรียญละไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สำหรับเหรียญอันดับที่สองคือเหรียญ เจ็ดสิบห้า ปีลูกเสือโลก เหรียญนี้นะครับมีลวดลายของเหรียญที่สวยงามและมีความนิยมของนักสะสมที่ค่อนข้างจะสูงนะครับเป็นเหรียญสิบบาทนิกเกิลได้ผลิตขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันอายุของเหรียญมีอายุที่ยาวนานกว่า สี่สิบ ปีนะครับ ด้านหน้าของเหรียญจะมีพระบรมรูปของรัชกาลที่เก้า เบื้องล่างจะมีข้อความว่า องค์พระประมุขคณะลูกเสือแห่งชาตินะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญ จะมีสัญลักษณ์ของงานฉลองครบ เจ็ดสิบห้า ปีการลูกเสือโลก เหรียญนี้นะครับมีจำนวนการผลิตที่สูงถึง หนึ่งแสน เหรียญเลยนะครับ ราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับ สภาพเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่ แปดร้อย บาทนะครับ ส่วนราคาสำหรับเหรียญที่ผ่านใช้ก็จะไม่เกิน สามร้อย บาท ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญและการตกลงของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ มีราคาประเมินเฉพาะกลุ่มนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ครั้งหนึ่งที่มีความนิยมสูง เคยมีราคาขึ้นไปถึง หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ปัจจุบันก็มีราคาที่ drop ๆลงมานะครับ สำหรับเหรียญอันดับที่หนึ่งนั้นมีจำนวนการผลิตที่เท่ากับเหรียญอันดับที่สองหรือเหรียญครบ เจ็ดสิบห้า ปีลูกเสือโลกนะครับ แต่มีความนิยมที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่าเหรียญอันดับที่หนึ่งที่ผมได้กล่าวไปนี้นะครับ ก็คือเหรียญ งานปีต้นไม้แห่งชาติ เป็นเหรียญที่ได้จัดทำขึ้นเนื่องในงานปีต้นไม้แห่งชาตินะครับ ด้านหน้าของเหรียญจะเป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่เก้าทรงฉลองพระองค์สากล ด้านหลังเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของกรมป่าไม้ซ้อนทับอยู่บนต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ ส่วนด้านซ้ายล่างจะมีเครื่องหมายขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับ หรือ เอฟ เอ โอ ส่วนด้านขวาล่างจะมีสัญลักษณ์ของโครงการ สิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาตินะครับ เหรียญนี้มีจำนวนการผลิต หนึ่งแสน เหรียญ ครั้งหนึ่งนะครับ เหรียญนี้เคยมีราคาขึ้นไปสูงถึง สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ปัจจุบันก็จะมีราคาที่ลดลงมานะครับ ตามหนังสือคู่มือเหรียญนี้จะมีราคาอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งมีนักสะสมได้เอาออกมาเทขายกันนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นจำนวนที่เยอะอยู่นะครับ ในช่วงที่ราคากำลังขึ้น เป็นธรรมดานะครับ ราคาแพงก็รีบขาย พอมีการเทขายราคาก็จะร่วงลงมาบ้างนะครับ แต่ผมเชื่อว่าไม่นานเหรียญนี้ก็จะกลับมามีราคาที่สูงขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้ถูกจัดให้เป็นเหรียญที่หายากอันดับที่หนึ่งนะครับ สำหรับราคาประเมิน ที่ผมเอามาจัดอันดับก็ได้มาจากหนังสือคู่มือของนักสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ